จ้าแม่หนิงจะมาสอนวิธีการใช้สายคล้องจุกดูดที่เป็นริบบิ้นแล้วก็วิธีทำนะคะ ซึ่งไม่ยากเลย ง่ายที่สุดก็คือตัดริบบิ้นมาค่ะ ขนาดเราก็วัดตามความยาวของน้องได้เลย แต่แม่หนิงจะวัดประมาณ80เซน เผื่อผูกด้วย 80 เซนติเมตรสำหรับริบบิ้นนะคะ และก็เราซื้อลูกปัดที่มีรูๆแบบนี้มา เราสั่งได้ตาม Shopee แม่หนิงใช้ 16 มิล แต่เราสามารถเล็กลงได้ แต่เล็กแล้วเดี๋ยวก็กลัวรูข้างในมันจะไม่พอ ซึ่งจะแหย่ยากอยู่เหมือนกันนะคะ ใช้2ลูก ตัวนี้เอาไว้ปิดท้าย ปิดท้ายก็คือยังไง พอคล้องไปแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะปิดแบบนี้ เพื่อที่จะปรับขนาดน้อง ปรับขนาดให้เข้ากับคอน้อง แล้วก็มัดปมตรงนี้นะคะ ส่วนอีกตรงนึง ตัวตรงนี้ เราใช้เพื่อที่จะแบบเอาเป็นกระตกแต่ง เราจะใส่ 3-4 อันก็ได้ เราจะใส่เท่าไหร่ก็ได้ เราจะร้อยเท่าไหร่ก็ได้ แต่นี้เราทำแบบง่ายๆ เก๋ๆ นะคะ เป็นริบบิ้น ผ้าไหมแก้วนะ แล้วก็เวลาใช้ก็คล้องตรงนี้เอา นี่ คล้องมัดๆ นี่ แล้วก็แน่นๆ จึ๊บ แล้วก็ ใส่ลงมาแบบนี้ แม่หนิงมีมือเดียวนะ อยู่คนเดียว เราก็จะสาธิตแบบนี้แหละ ง่ายๆ พออย่างนี้เนาะ เอ๊ะ เนี่ยมันจะหาย เนี่ยเล็กๆอย่างเงี้ย ชิ้นอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็หล่นหายเนี่ย ถ้ามีสายคล้องมันก็จะดีหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะได้แบบเป็นชิ้นใหญ่หน่อย เวลาตกก็จะแบบ โอ้ นี่ง่าย มีสายคล้องด้วย หรือว่าคล้องคอกับน้องไว้ นะ มันก็จะไม่หายง่าย พวกนี้ของชิ้นเล็กๆจะหายง่ายนะคะ จุ๊บ ดูดอย่างนี้ นางแบบคือน้องรูอิสนะคะ สายคล้อง เนี่ย เอาไว้ทำอะไร ก็คือคล้องคอน้อง ซึ่งวิธีใช้นะ เราจะใช้อย่างนี้ค่ะ ก็จะคล้องตัวน้อง คล้องคอไป อึ๊บ ปรับ โอ้ ยาวมากเลยเห็นไหม 80 เซน อ่ะ น้องยกขึ้น ยาวมากจนถึงตรงนี้ เราจะทำยังไงให้มันสั้นๆถึงตรงนี้ ขยับตรงนี้ไงคะ จึ๊บ นี่ไง ขยับ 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 ขยับตรงนี้ให้มันพอดีกับคอเขา ปุ๊บ มันก็จะพอดีกับคอเขา ตรงนี้ก็เหลือสวยๆ ไม่เป็นไร นี่ไง แล้วก็ปรับมา ไว้ตรงกลาง อึ๊บ นี่ค่ะ แล้วก็ดูจุ๊บ น่ารัก เอ๊ะ สายคล้องจุกดูดเก๋ๆ เราทำเองได้ค่ะ ไม่ต้องซื้อ แพงๆมาใช้ หรืออุปกรณ์พวกนี้มันค่อนข้างที่จะจุกจิก เพราะว่ามันต้องซื้อเป็นเซตเนาะ แบบ แม่หนิงซื้อมาขนาด 16 มิลใน Shopee นะคะ เป็นลูกปัดไม้ ให้เขียนว่าลูกปัดไม้ เจาะรูอะค่ะ 100 เม็ด 65 บาท น่าจะประมาณนี้ มันเกิน100เมตรอะค่ะ มันเป็นกำขายเป็นกำ เราก็ไปเอามา เราก็ไปทำอย่างอื่นได้ด้วย ถ้ามีลูกหลายคนเราก็ทำให้ลูกหลายคนได้เลย นะทำเก๋ๆ แล้วก็ริบบิ้นนี้เราก็ซื้อมานะคะม้วนละประมาณ 20-30 บาทเนี่ยเราก็ใช้ได้หลายอย่าง เป็นคาดผมก็ได้ เป็นสายคล้องจุกดูด เป็นเอาไว้มัดถุงเท้าเวลาหลวมๆก็ได้เก๋ๆ คือเราสามารถ DIY ของพวกนี้ได้ do it yourself ได้เลยนะจ๊ะ เรียบร้อย นี่น้องก็จะมีสายคล้องจุกดูดเก๋ๆแม่หนิงก็จะมีหลายแบบเป็นลูกไม้ด้วย แล้วก็เป็นริบบิ้นแบบนี้ด้วย เดี๋ยวแม่หนิงให้ดูนะ นี่ค่ะ ที่เป็นลูกไม้แม่หนิงก็จะสั่งลูกไม้มาเมตรละ10บาทอย่างเงี้ยค่ะ สั่งใน Shopee ได้เลย ใช้ประมาณ1เซน เนี่ยเป็นแบบเหลือบๆทองๆอย่างเงี้ยได้ค่ะ แล้วเราตัดประมาณ80เซน แล้วก็มัดปมตรงนี้ 70-80 เซน วัดเอาเองค่ะ นี่แล้วตรงนี้ของแม่หนิงก็จะไม่มีตุ่มเนาะ มีแค่อันเดียว นี่ เพื่อไว้ปรับขนาด แล้วตรงนี้ก็เก๋ๆ ไว้ผูกแค่นี้ค่ะ จบละ ง่ายๆ อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง เราก็ซื้อมาลองทำดูเล่นๆนะคะ เอาไว้ทำคาดผมก็ได้ คนนี้เป็น2แบบคนละแบบ นี่ แล้วก็เป็นริบบิ้นผ้า แบบนี้ เป็นริบบิ้นไหมแก้วนะคะ ซึ่งถ้าเราซื้อมันก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเราซื้อใน Shopee เลยก็ได้ค่ะ เนี่ย พวกเนี้ยเขาก็จะขายใน Shopee หรือว่าจะเป็นเพจตามร้านต่างๆได้เนี่ยค่ะ สายคล้องจุกดูดของเด็กก็จะหนีบๆเนาะ แต่แม่หนิงไม่ชอบแบบนี้ กลัวขูด เนี่ย ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ กลัวขูดกับน้อง แต่จริงๆมันก็ไม่ได้ขูดอะไรมากหรอก เนี่ย หนีบๆไว้ แล้วก็ให้น้องดูด หนีบเสื้อผ้าไว้อย่างเงี้ยค่ะ แต่ส่วนตัวก็ชอบเป็นพวกทำเองมากกว่า เห็นไหมเนี่ย เปิดไงล่ะเนี่ย เปิดอย่างนี้ โอเค แล้วก็อันนี้ค่ะ เป็น DIY ที่เพื่อนแม่หนิงทำมาให้ เป๋า Chanel เลยนะ เป๋า Chanel นี่เก๋ๆ เพื่อนแม่หนิงทำให้มาค่ะ เพื่อนจากอังกฤษ นี่ ก็เป็นสายริบบิ้นแบบนี้แล้วนางก็ตอกหมุดเอาเองเลยนะจ๊ะ นี่เป็นแบบนี้ เป็นแบบตอกหมุด เอาไม่ออก เอาไม่ออก ตอกหมุดตรงนี้ แล้วก็ใส่คล้องไป แล้วก็แป๊กตรงนี้ เอาไม่ออกค่ะ แม่หนิงมีมือเดียว นี่ แล้วนางก็ใส่พวกกระเป๋าเก๋ๆ นางทำมาให้เยอะอยู่เหมือนกันค่ะ เอาไว้ใส่ให้น้อง แต่ส่วนใหญ่แม่หนิง accessory พวกนี้ไม่ค่อยเอาออกมาใช้เลยค่ะ ใช้น้อยมาก เก๋ๆ กลัวหายว่างั้นนะคะ นี่ค่ะ รวมสายคล้องจุกดูดเนาะ หลายๆแบบ ทำเองได้ค่ะ ง่ายๆเลย ขอบคุณนางแบบคนสวยนะคะ ดูอีส ไปตามดูรูปนิ่งของพวกหนูได้ในเพจของแม่หนิง อารีนาไฟดอนเนอร์เซอรี่ Reborn Doll Agency Thailand ตุ๊กตารีบอร์น by แม่หนิง นะคะ คำบรรยายจะมีลิงก์เพจอยู่ ฝากติดตามด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ